พี่น้องครับ พี่น้องครับชม พระผงพรายกุมารนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พิมพ์พายคู่นะครับ พิมพ์พายคู่ก็จะเป็นพิมพ์พายนะครับก็เรียกว่า มีพายน้อยสองตนนะครับพายน้อยสองตนนะครับ พิมพ์นี้จะเชื่อว่าออกมาก่อนนะครับออกมาก่อนพิมพ์ใหญ่นะครับออกมาก่อนพิมพ์อื่นๆนะครับ เป็นการสร้างเพื่อรำลึกถึงพายน้อยนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับเนื้อจะเป็นเนื้อผงพายกุมารนะครับ พุทธศิลป์ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับพี่น้องครับ ผงพายนะครับแล้วก็คราบต่างๆถือว่าสวยงามครับองค์นี้สภาพเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะ คราบบอลทองนะครับจากนครศรีธรรมราชให้เราได้เห็นนะครับนี่ฮะสวยงามนี่ครับ นี่ครับ เนื้อหาด้านในนั้นจะค่อนข้างหนึกนุ่มมากนะครับหนึกนุ่มมากนะครับหนึกนุ่มนะฮะ ถ้าเราเจอรอยแตกตรงนี้เราส่องเราจะเห็นพระเนื้อหานี่ค่อนข้างหนึกนุ่มมากครับพี่น้องครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบปรากฏลักษณะของบอลทองนะครับ นี่ครับงดงามมากนะครับ นี่ฮะสวยงามจริงๆครับ ถือว่าเป็น พระที่ค่อนข้างนะครับที่จะได้รับความนิยมนะครับสูงมากนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับหลวงปู่ทิมนี้นะฮะพุทธศิลป์ก็งดงามนะครับนี่ครับสวยงามครับ องค์นี้ ไม่ผ่านการใช้เลยสภาพยังเดิมๆกริบๆเลยนี่ฮะนี่ฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ พระผงปลายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองพิมพ์ พายคู่ครับผมพิมพ์พายคู่นะครับพิมพ์พายคู่ครับผม